ตอนนี้เราอยู่กันคลอง15นะคะ วันนี้ได้ฤกษ์แต่งสวนแต่งนาไทยนะคะ ให้มีสีสันที่สวยงามนะคะ จริงๆเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะลงต้นไม้และไม้ดอกที่มันมีสีสันให้เยอะขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยมาดู ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสร้างสีสันให้กับนาไทยของเรานะคะ ก็สิ่งที่ตั้งใจนะคะ ก็อยากได้เป็นพืชที่มันทนแดดทนฝนนะคะ แล้วก็มีความเป็นนาไทยในตัว ก็เลยเน้นว่าคุณนายตื่นสายก็เป็นดอกไม้ที่เป็น อยู่กับคนไทยเรามานานนะคะ แล้วก็ทนแดดทนฝนมากๆนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ประเภทอื่นๆนะคะ ที่สร้างสีสันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น พันไม้ดอกของไทยเราซะส่วนใหญ่นะคะ ที่ทุกคนไปนาไทยแล้วจะเห็นนะคะ เดี๋ยววันนี้มาขนกันดีกว่าค่ะ ก็มากับรถ2คัน ตืดตืด อันนั้นรถ ต่ายอรไทย
เอาไปนะเยอะเลย
<laughs> ไม่ได้ขนชุดแล้วนะคะ เอามาขน ดอกไม้ต้นไม้
แบบนั้นอ่ะ ที่ลงฝั่งทางเข้าแล้วอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าที่มาเอาเนี่ยจะมาเอา
มันเอิ้นว่าสนหยังเกาะ
สนหอมเหรอใหม่
สวนหอม
สนหอม
สนหอม
และอีกอันหนึ่ง
สวยอยู่
ไม่งั้นก็เอาไปให้มันเหมือนกันฝั่ง
ไม่มีอีกตัวนึงสวนหิมะน่ะ
สนหิมะ
ใช่ไหมเขาเรียกสวนหิมะใช่ไหม ที่ว่าใบขาวๆอ่ะ
แดงสยาม
40 บาท
ชื่อดีด้วยเด้อนี่สมมติว่านี่1 2 3 4 5เขาเรียงแถวเขาอาจจะบเรียงแถวกว้างขนาดนี้ก็ได้ อาจจะสัก2 หรือ 3เป็นแถวยาวจริงๆนะ
เอาดิเอากี่ต้น
ถ้าตรงกลางอะเนาะหมายถึงว่าตรงกลางที่นะ เยอะมาขนเร็วๆ
กำลังคุยกับแฟนคลับเลยแฟนคลับไปไหน
<laughs> แดงสยามมันเป็นไม้มงคลไหมคะพี่
บางคนก็เรียกหมากคู่หมากเมีย
อะไรนะคะ
หมากคู่หมากเมียจ้ะ
คู่หมาเมีย
หมากผู้หมากเมียหมายความว่ายังไง
เขาจะส่ง 100จ้ะเขาบอกตอนนี้
มันหมายความว่ายังไง
หมากคู่หมากเมียคืออะไร
มันไป
มันเป็นเขาเรียกได้สองชื่อจ้ะ
ส่งเสริมเรา อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะใช่ไหมอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
แดงสยามเอานึกถึงสยามดีอยู่แล้ว
หมากผู้หมากเมีย ก็มีความเป็นไทยๆอยู่อะ
ไปไหน
ตามนั้นแหละค่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ
ปลูกที่บ้านเหรอพี่
ไปปลูกที่นาไทยค่ะ นครนาย โย
อ๋อคุณพี่นครนายก
ใช่อะไรคะอะไรคะ
ฮะ
เอาลายเส้นให้แหน่
ลายเส้นเอาไปเฮ็ดหยังคะ
คือ เอาเมียข่อยติดตามเจ้าตลอดเนาะ
อ๋อเมียคอยติดตามบ่โอ้เพิ่นซื้อหยังล่ะเนี่ย
คือยายอ่อนครับ
ฮะ
คืออ่อน
ชื่ออ้น
ขอรบกวนนะ
<laughs>
แน่แล้วแน่มันนี่
ได้ค่ะ
หูนะ บ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเคยเห็นแต่ในเวที
<laughs> อ๋อ เอาบ่
อันนี้เห็นตัวจริงใกล้ๆ
เอาไปเห็นอยู่ไสค่ะอยู่เทิงเวทีเห็นอยู่ไส
แถวบ้านสุรินทร์พู้นแหล้ว
โอ้สุรินทร์นู่นอ๋อเป็นคนสุรินทร์บ่คะนี่
อ้าว แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่นครปฐมแล้ว
อ๋อ เอาสิ <laughs> หมายถึงย้ายมาเลยบ่คะหรือว่าแค่
ทำงาน
ทั้งหมดเลย
มาทำงานอ๋อบ่อ๋อย้ายแบบครอบครัวเลยนี่บ่
ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ยขอลายเส้นให้แหน่เดี๋ยวเอาไปให้เมียดอก
เพื่อนซื้อหยังบ่คะ
ซื้ออ้น
ให้คุณอ้นเนาะ โอ้ย
โอ้ยมักคือหยังนี่
<laughs>
โทรศัพท์นี่จองบ่ได้แล้ว
อ่า
ถ้าได้ซื้อตาย
แต่ก็ชอบฟังเพลงสาย
เออ
ถ้าได้ซื้อตายยามไหนแล้วมึงห้ามยุ่ง
อ่า
ขอบคุณหลายๆเราอยู่ไสคะเราอยู่กรุงเทพนำอยู่บ่
นี่อยู่นี่แหละใกล้ๆฮะ
อ๋อ
เช่าบ้านอยู่แถวนี้แหละจ้ะทำงานแถวนี้
อ๋อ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 
รับจ้างขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยจ้างขึ้นเขาก็ได้เป็นร้อยเป็นอะไร
อ๋อเอ้าแล้วคือบ่ได้มาอยู่คนละร้านบ่หรือว่าจั่งใด
บ่เราตอนนี้เรายังมีงานเฮ็ด
อ๋อ
เรายังอยู่บ้านอยู่
รับจ้างขึ้นไม้ทั่วไป
ค่ะค่ะอ๋อก็เป็นลูกจ้างรายวันไปอะเนาะ
จ้ะ
ดีแล้วค่ะมันอยู่ตรงนี้ก็มีเวียกเฮ็ดอยู่แล้วแหละ มีงานทำอยู่เรื่อยๆแล้ว นี่อันนี้วันที่เท่าไหร่ เอ่ม
อันนี้วันที่
13เขียนลงวันที่ให้ด้วยเด้ นี่ ให้คุณอ้นนะคะลงวันที่ให้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs> โกศลจ้า เราก็ได้เป็นม่วงเหลืองแล้วนะคะ
เลือกไหมเดี๋ยว จะเอาแบบไหนก็ค่อยเดี๋ยววิ่งมาเอาอีก
ลุงมาให้โชคเหรอคะ
เอาไว้เลยครับ
ลุงให้เลขอะไรเนี่ย
มันเป็นเลขอะไรหรอครับเอาต้นไหนเลขอะไรก็
หนูไม่มีเลขอ่ะลุงแนะนำหน่อย อะไรดีอ่ะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะลุงนะ
ครับผม
ว่างวดนี้เลขอะไรมา
ครับ
โอเคค่ะเราดูต้นไม้เสร็จแล้วนะคะก็จะเข้ามาที่นาไทยนะคะเดี๋ยวมาขนลงแต่ว่าระหว่างทางนะคะก่อนถึงนาไทยก่อนถึงวัดเขาทุเรียนนิดเดียวนะคะเรามีร้านสุกี้ก๋วยเตี๋ยวกะลา นะคะก็เลยพาทีมมาพักทานข้าวกันดีกว่าทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนที่จะไปขนต้นไม้ลงกันดีกว่านะคะ
เราพอลักษณะนี้นะ
อืมอ๋ออ่ะ นี่ไอเดียบ่อน้ำเราได้ไอเดียบ่อน้ำแล้ว ร้านน่ารัก เป็นร้านเล็กๆนะคะ
อ๋อรอบยังไง ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กำลังเปิดเพลงตายเลย
อ๋อ โอเคค่ะ อุ๊ยเหมากล้วยดีกว่า
ขอบคุณมาก
<laughs> หวีเท่าไหร่คะ
นี่ได้20 บาท
อ้าวโอเคค่ะเดี๋ยวทานเสร็จแล้วค่อย หวีน่ารัก ชื่ออะไรเนี่ยเราอะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อุ๊ยเลี้ยงปล่อยอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อุ๊ยเขาไม่มีน้องหมาเลย น่ารักจะเอกจะเอกจะจุ๊ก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  วิธีนาไทยเราไปเลี้ยงไว้อย่างนี้ได้ไหม เลี้ยงไม่ได้เรามีหมา ใช่หมาเยอะเลี้ยงไม่ได้ ขนมจีบเฉาก๊วย น่ารัก เขาก็จะมี ดอกไม้เซตไว้ให้มุมต่างๆไว้ให้เรามาถ่ายรูปนะคะ นี่ อุ๊ยขาย gift shop ด้วย <laughs> ขายทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวเราเอามาขายบ้าง
ได้เลยได้เลยเอามาเลยเอามาฝากร้านได้เลย
เออไม่ใช่หมายถึงว่าที่นาไทยขายจะขาย <laughs> เออ น่ารั
ยังไม่เสร็จดีเลยเพิ่งขายได้เปิดได้ยังไม่ได้2
กโอ้จริงเหรอคะ
ทำไม
เดือน
สวัสดีค่ะ
มันเป๊ะเลยนะพี่ดูเพลงของต่ายเมื่อวานนี้
เหรอคะ อ๋อ
ยังนึกจะทักต่ายมาแล้วจะต้องมาถ่ายรูปไม่มาจริงเลย โอ้โหอะไร
<laughs> ว่างพอดีไปแวะซื้อต้นไม้มาแต่งนั่นนะคะที่คลอง15ก็เลยแวะทานข้าวกันก่อน
นาไทยนาตายเนี่ย
ได้
วันนั้นก็ดูรายการใน อะไรนะกลางคืนนะ
<laughs> ค่ะ
ร้อง
อ่า อะไรนะ
ที่มันร้อง
เพลงเอกนอกรอบโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้โหขอบคุณขอบคุณแฟนตัวยง
ใช่พี่ยังนึกเลย เฮ้ยถ้าต่ายมานี่ ต้องมีโอกาสได้แล้วจริงๆเลยเนี่ยได้2 วันก็จะดูรายการวันนั้นนะ
<laughs> ค่ะ
พี่ก็เป็นตำรวจเกษียณแล้วพี่ทำงานสารสุขเกษียณแล้วเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อนี่ก็ทำ หลังเกษียณถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำในครอบครัว
ดีค่ะดีค่ะน่ารักมากเลยพอดี น้องแนะนำด้วยก็เลยมาอ่ะทางผ่านเดี๋ยวก่อนไปขนต้นไม้ลงก็แวะกินข้าวกันก่อน
เมื่อเช้ายังดูเพลงหนูเลย
ค่ะ
นั่งโต๊ะนู้นเลย
ฟังแล้วเพลิน
<laughs> ได้ค่ะ
นั่งโต๊ะนู้นดีกว่าเนาะโต๊ะนู้นกว้างกว่า
ได้ค่ะ แต่ตรงนี้ก็ได้นะคะ
อยู่ในถ่ายรูปไปน้องเขาเลยแต่
ข้างหน้าก็ได้
ไปดิไปดิ
ตรงนั้นมายัง
สั้นหน่อยเส้นเล็ก
ไปกินอะไรมาเสียงดีดี
<laughs>
พูดเวลาหนูพูดเสียงใหญ่กว่า
อ๋อหัวนี้ลงมือทำกันเองเลยเหรอคะ เราเอาหมูมาฝากขายกัน
อันนี้ดูของหนู
ตลาด
อ๋องั้นถ้ามีน้องกิ่นก็ได้โอเค
นี มาแล้วอุ้ยอันนี้คือ พริกเผาเป็นบ่ แม่น พริกเผาพริกเผาถ้วยเบ้อเร่อเลย ดูสวย น่ารัก ได้กันนะ เออ ไปค่ะลุย
ผมหิวเนาะ มาแต่ความ15ทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย
ต้องมี115ตลอดเลย
เคยฟังชอบเพลงก่อนเขามี ตั้งแต่รายการภูธรนะ เอามาเพลงของต่ายชุดแรกๆอ่ะ โทรไปขอเขาเลยนะ
<laughs> อ่ะกินนะคะกินแน่อย่าเว้าหลาย
เริ่มหิว
กินนะคะกินหน่อยอย่าเว้าหลาย หิวแล้ว
ไม่รู้ทำอะไรมา
<laughs> ลุยค่ะมาแวะกันนะคะทุกคน อร่อยมาก เนี่ย ยังไม่ได้นี่เลยนะคะซดแต่น้ำอย่างเดียวคือน้ำซุปอร่อยมากอีหลีน้ำซุปแบบนัว
คุกกี้ก็อร่อยนะ
ใช่สุกี้ก็อร่อย อันเนี้ยคือปรุงแค่ใส่แค่พริกนะคะ อร่อยอร่อยมากนัวมากๆสุกี้ก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ ก่อนถึง วัดเขาทุเรียนนครนายกนะคะ มาเลย อ่ะ ศึกษาไว้ไหม เราจะไปเพาะต้นไม้ขายแล้ว <laughs> สวยนะเนี่ย
เนี่ย เป็นเมื่อก่อนแล้วหลายตังค์เลยเนี่ย
ได้เห็นไหม อย่างเงี้ยต้นเท่าไหร่คะเมื่อก่อนที่เขาขายกันอะ
ก่อนก็ ขายขนาดนี้ประมาณ6,000 ถึง 70,000
<gasps>
เนี่ยต้นแม่ต้นโน้นผมซื้อมานะแม่ต้นนั้นละ 70,000แต่ลูกผมซื้อมา4,500
อีแม่
3 ใบ
ต้นละ6-7 หมื่น
ใช่เมื่อก่อนนะเดี๋ยวโอ้โห
<laughs>
อย่างกล้วยฟลอริดาถ้าหน่อนี้ถ้าฝั่งนี้ก็น่าประมาณ4,000 ถึง 4,000 5-4 หมื่น อันนี้ไม่ถึง
ในนู้นนะคะในนู้นน่ะเหรอ
ครับแล้วต้นโน้นแดงอินโด กำลังจะออกหน่อต้นมันโทรม้ๆหน่อย
โอ อันนี้คือทุนคือเท่าไหร่คะเนี่ย
เมื่อก่อนมันไม่แพงผมซื้อแล้วมันลงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่โอ้ถ้าไม่ลงก็ตายเลย
ป้านกับแพงโพด พริกด่างพริกด่างก็มีนะทุกคน เอาดิ
อเด็ด
เอาไปพอ
เอาเลยเด็ดไปเพาะเลย
มูนบ่สวย
เด็ดเลยเห็นแค่มือไม่เห็นหน้า
เด็ดเลยเด็ด เออนั่นแหละ
นี่เราจะไปเพาะที่นาไทย
ต้องแอบแอบก่อนเบอร์ อุ้ย มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออหัก ไหม
ไม่เป็นไร แล้วหนูไม่เคยเด็ดพริกกันเนี่ย
<laughs>
เชื่อได้เลย
ไม่มันหักนานแล้วดูมันเป็นขั้วดำๆแล้ว
อ๋อได้
กลัวกลัวความผิด ตายเฮ
คือยาพิเศษ
ง โอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ให้น้องต่ายเฮงๆรวยๆ
สาธุค่ะ
เราเป็นญาติกันแล้วเรา <laughs> มีอะไรแวะมา
ได้ค่ะ
ครับครับเอาไปแขวนเลย
นี่มอบพริกด่างให้น้องเขาด้วย
เอาพริกด่างให้น้องด้วย
พิเศษครับพิเศษอันนี้
นี่
อันนี้พิเศษ
นี่
ทำไมไม่เอาที่มีเม็ดแดงล่ะน้องจะได้ไปเพาะอ๋อเห
น้องเด็ดไปแล้ว
ยันพิเศษเลยว่ะ
รอ เอาถ่ายรูปให้เอาสิ
เดี๋ยวน้องแตก
ไปเด็ดไปจะไปเพาะพันธุ์ โอเค
นี่ขอบคุณนะคะ
ครับอันนี้ก็งาม
น่าจะเข้ากับคาเฟ่พอดีเลยเนี่ยดังๆ
ดังๆอยากจะได้อะไรดังๆมาเอา
ดังๆนี่แต่งคาเฟ่
ไข่ดำไข่ดำนะ
นะเขาเรียกว่าไข่ดำไข่ดำ
ไม้ไผ่ดำ
ไม่ใช่ทำแบบนั้นไม่ใช่ทำแบบนั้น
อย่าไปลองสูงนะไม่งั้นเราไม่ติดมัน
ก็ว่าอยู่ไอ้มัน
ใช้การได้ใช้การได้เลย
ทรงมัน
เพื่อสุขภาพ
ก็รวม
เพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวดูรถนะ
ถูกกฎหมายแล้วถูกกฎหมายแล้ว
เดี๋ยวดูรถออกนะรถไหน
ค่อยๆขยับ
ช่วยลุ้นหน่อย
ไม่น่าจมมั้ง
ไปแล้วขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไปเด้อ
ครับขอบครับขอบครับ เมื่อได้มาจากที่ขอ
เหมาค่ะเหมา เอาทั้งกลุ่ม ได้นี้ไปปลูกด้วยเนี่ย
โอ้ หล่อนวะเนาะ
ไม่ต้องเลี้ยงให้พี่เขาดีๆนะพี่เขาตั้งใจให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะตอนมาไอ้มะนาวด่างไว้ให้
ไอ้นี่เข้ายังไงอ่ะ
อันนี้มันอยู่ตามสภาพ
เหมือนปกติ
จะลองกันนี้ออก
อันนี้ไปกินกับกล้วยนะ
ปกติ ไปค่ะ ถ้าอยู่นานกว่านี้จะได้เยอะกว่านี้นะ นี่ก็เต็มแล้วนะรถเราอ่ะ ไปซื้อต้นไม้มา
อ๋อต้น15เหรอ
นี่เราจะบอกว่า ประตูทางเข้าของเรานะคะทุกคนตอนนี้น้องก็เลยเอาเชือกนะมาตกแต่งนะคะก็ไปได้ไอเดียจาก หลายๆที่เราก็คิดว่าเอ้ยแคมปิ้งของเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งเราก็ยังคงอิงธรรมชาติ แน่มันนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือรั้วที่มันเป็นแบบไม้ธรรมดาแต่ว่าพอเราเอาเชือกมาพันเนาะมันก็แลดูพิเศษขึ้น ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่เราจะมีจุดตรวจให้ด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจ ให้เราก็เพิ่มความมั่นใจทุกคนมาก็ปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้เราเริ่มลง สนหอมแล้วนะคะ อันนี้ขอวาง เป็นตำแหน่งก่อน แต่เดี๋ยวเราจะตัดก้นมันนะคะแล้วก็เอาฝังลงดิน
เนี่ย
สนหอมแต่ไม่หอม สนหอมแต่ทำไม
แล้วต้น
มันขิว
นี้เราไปไหน
เขาบอกว่ามันนั่นไรยุ่งได้เดีย
โอ้ยถามลุงเขาแล้วลุงเขาบอกว่า แบกออกเลยยุงบินออกหมดเต็มเลย
หมายถึงว่าไล่ยุง
ไล่จากที่อื่นมาอยู่
ไล่ให้ ไล่จากที่อื่นมาอยู่ในนี้ ฮะ
อะไรในวิดีโอ
อืม
ตั้งเหมือนหนึ่ง
เออ
00001กันเลยนะ
กดตัวไหนนะถ่ายรูปเนี่ย
กดหยุดก่อนแล้วก็รูปภาพค่ะ
โอ้ยเห็นบ่เนี่ย
ได้
มันสวยเด้อนี่วางดีๆเนี่ย สวนหอม ตอนนี้กำลังจะมา mark จุดเพื่อทำฐานวางองค์ปู่ พญานาคนะคะ ก็จะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้เนาะ เนี่ยสมมุติว่าท่านอยู่ตรงเนี้ยคือ หันหน้าไปทางทิศ ตะวันออกนะคะแล้วถ้า ตาอีกฝั่งหนึ่งของท่านก็จะเห็นฝั่งเนี้ยฝั่งที่เป็นทางเข้า เต็นท์สามหลังด้านบนแล้วตาอีกฝั่งหนึ่งก็ ท่านก็จะเห็นและคุ้มครองฝั่งทางนี้ได้หมด นี่แหละคือตำแหน่ง ตาน้ำ มองเห็นไหมคะ นี่ตาน้ำ
กินก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยมีแรงเลย ไม่เหมือนสุกี้ชาบูอะไรเงี้ยเนาะ
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
กินก๋วยเตี๋ยวไม่ค่อยมีแรงกันเลย
แล้ววันนี้นะคะพาทุกคนมาอัปเดตกันนิดนึงนะคะ นี่ เราปูหญ้าตรง ลานดอกหญ้านะคะลานดอกหญ้าขอปูหญ้านิดนึงเนาะแล้วก็เราก็เริ่มทำร่องน้ำแล้วนะคะทุกคน เบี่ยงทางน้ำนิดนึงค่ะเพราะไม่อย่างนั้นคือน้ำไหลมานี่คือแถวเนี้ยคือเละ ดูไม่ได้เลยนะคะผลักทางน้ำนิดนึงไปตรงนู้นนะคะสวยงามแล้วเนี่ยโต๊ะเก้าอี้ประมาณ2 4 6 8 10 ชุดนะคะเราวางตรงนี้ส่วนข้างบนเรายังไม่เอาออกมาข้างบนจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะคะเรายังไม่เอาออกมาเพราะว่า ยังไม่เสร็จเรียบร้อยรอคาเฟ่เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งทางนี้เรารอก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเป็นโต๊ะไม้โต๊ะเก้าอี้เป็นไม้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดต พื้นนะคะยังเข้าไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่แห้ง พื้นในคาเฟ่ค่ะ เป็นออกโทนเขียวๆนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้รอนิดนึงค่ะยังไม่แห้ง ใช้เวลานานพอสมควรเป็นพื้นอีฟ็อกซี่นะคะที่เขาทำในโรงงานนะคะแต่เองตัดสินใจทำเพราะว่า มันอาจจะแพงนิดนึงแต่มันก็อยู่ในระยะยาว คาเฟ่เราก็ตั้งใจทำระยะยาวอยู่แล้วนะคะพื้นก็เลยอะ ยาวๆไปเลยแล้วกันค่ะมันเลยต้องใช้เวลานิดนึงกว่ามันจะแห้งนะคะและหลายขั้นตอนด้วยค่ะ เนี่ยเนาะ อัปเดต เรา ปูหญ้าทั้งหมดนะคะหญ้าก็ต้องรอนิดนึงค่ะ <coughs> ตุลาคมนี้นะคะ บริเวณภายนอกอย่างที่บอกค่ะตอนนี้เริ่ม เอาดอกไม้ที่มีสีสันมาลงแล้ว ก็รอนิดนึง เพราะว่าพื้นที่มันกว้าง <laughs> นี่ ก็จะเป็น ก่ออิฐเลยนะคะ จะได้สวยๆเดี๋ยวเราก็จะมี ต้นไม้ดอกไม้สวยงามนี่ผักทางน้ำก็ลงที่สระไปเลย อ่ะ มารอติดตามนะคะแล้วก็ตุลาคมนี้มาพักนาไทยกันนะคะทุกคนวันนี้มาอัปเดตประมาณนี้นะคะไว้เจอกันตุลาคมนี้นะคะฝากทุกคนด้วยค่ะ